สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเราแทรกเตอร์มือ 2 ของแท้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาใจชาวเกษตรกรกันหน่อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์เอาไว้ใช้ในงานนาหรือว่าใช้งานเองนะครับพรุ่งนี้ไม่รับจ้างไม่อะไรและกำลังหารถมือ 2 ที่ราคาไม่แพงอยู่นะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยครับกับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์รุ่น 3036E 36 แรงม้านะครับพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นเลยนะครับ บอกเลยว่าสำหรับใครที่กำลังหารถไว้ใช้งานอยู่นี่ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดเลขไมล์นี่น้อยมากๆเดี๋ยวผมค่อยพาไปดูเลขไมล์เดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับคันนี้มาตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะ เป็นรุ่นเพลาใหญ่นะครับเดี๋ยวมาชมเนี่ยมันเป็นรุ่นเพลาใหญ่แล้วตัวนี้แล้วก็พร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นด้วยใบมีดเนี่ยใบมีดด้านหน้านะครับจะเป็นของ TT First เนาะตัวนี้ดูดิ ใบมีดนี่ใหม่มากๆ คมปลาย นี่ดูสันด้านปลายอะไรพวกนี้นี่ ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ตัวนี้แล้วก็อ่ะมาชมกันข้างหลัง แล้วก็ในส่วนของผานพวนนะครับจะเป็นของ TT First เหมือนกันเนาะตัวนี้จะเป็นผาน 5นะครับ ใหม่มากๆใหม่มากๆดูเรามาดูพวกชุดโครงต่างๆ ดู สีใบมีด ยังหลงเหลืออยู่ อุปกรณ์เนี่ย ยังสมบูรณ์เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยใช้งานน้อยมากหลักๆนี่ลูกค้าเก่าที่เขาใช้นะครับ ก็คือเขาจะเน้นจอดเป็นหลักเพราะว่าไม่ค่อยมีคนใช้นะเดี๋ยวมาดูในขนาดมาดูยางเนาะนี่ยางหน้ายางหลังนี่ยังใหม่มากๆเพราะว่ารถคันนี้นี่เน้นจอดมากกว่าครับดูมันจะมีรอยแตกลายงานเนาะแต่ตัวสันดอกยางต่างๆเนี่ยยังขึ้นเป็นคมเป็นสันอยู่นะรถคันนี้น่ะเน้นจอดไม่ได้เน้นใช้งานนะครับมาดูในส่วนของยางหน้า นี่ เห็นไหม ดอกเนี่ยหนาๆเลยตัวนี้ เป็นรถที่ใช้งานน้อยครับ แต่เขาจะเน้นจอดเป็นหลักไม่ค่อยได้ใช้เนาะตัวนี้ไม่มีคนใช้ลูกค้าก็เลย มาขายให้เรามาดูข้างในห้องเครื่อง แผ่นตะแกรงหม้อน้ำกันกาดหม้อน้ำยังอยู่นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นรถมือสองทั่วไปเนี่ยพวกนี้เดี๋ยวจะไม่ค่อยอยู่แล้ว ลูกค้าเขาก็ถอดออกเนาะนี่ถังพักน้ำต่างๆ ยังเป็นน้ำยาหล่อเย็นของจอห์นเดียร์อยู่นะครับ ในส่วนของถังพักน้ำเนาะตัวนี้แบตเตอรี่ นี่ก็ลูกค้าก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่มาแล้วนะครับเพราะว่าเป็นของ FB แบตเตอรี่ไปแล้วเนาะแล้วก็ดูมาดูในส่วนของห้องเครื่องต่างๆ เครื่องยนต์
Wow.
ถังพักหม้อพักท่อไอเสียยังอยู่นะครับนี่เป็นหม้อเดิมจากโรงงานพวกข้อกรองต่างๆ ท่ออากาศต่างๆ ดูสีห้องเครื่องสดใสสวยงาม
Yes!
นะตัวนี้แล้วก็ถือว่าเป็นรถนี่ที่น่าใช้แล้วก็ชั่วโมงทำงานน้อยมากๆ เดี๋ยวมาชมชั่วโมงการทำงาน กันเลยนะครับ นี่พอดีน้ำมันมันจะหมดเนาะตัวนี้ก็สตาร์ทยาวหน่อย เลขไมล์แค่ 467 ชั่วโมงนะครับ ใบมีดต่างๆ เนี่ยใบมีดต่างๆ ยกได้ปกตินี่ ไม่ต้องใช้รอบเครื่องช่วยนะครับใบมีด ยกปกติ นี่ แล้วก็การดันตัวอาจจะต้องใช้รอกช่วยหน่อย การดันตัวของใบมีด ระบบไฮดรอลิกต่างๆเนี่ยยังมีแรงปกตินะครับแล้วก็ในส่วนของหางหลัง มาดูหางหลังมาดูหางหลัง หางหลังยังยกทำงานปกติหางไม่กระตุกนะครับตัวนี้ หางไม่มีกระตุก เพราะว่าบอกเลยว่าคันนี้นี่ ลูกค้าที่ได้ไปนี่บอกเลยว่าคุ้มมากๆแล้วก็ใครที่กำลังหาอยู่ผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยไม่ควรพลาดเลย แล้วเลขไมล์น้อยมากๆ มาฟังราคากันครับสำหรับคันนี้สำหรับลูกค้าที่ซื้อสดไปนะครับคันนี้เราตั้งขายอยู่ที่ 388,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าซื้อสดเนาะสามารถลดได้อีกนะครับหรือว่าสำหรับลูกค้าที่ต้องการดาวผ่อนเนาะเพราะว่าไม่มีเงินก้อนก็สามารถดาวได้คันนี้ใช้เงินดาวอยู่ที่ 118,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้เนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจหรือว่ากำลังวางแผนที่จะหาซื้อรถแทรกเตอร์สักคันไว้ใช้งานผมแนะนำคันนี้เลยเป็นรถที่กระทัดรัดแล้วก็สามารถใช้งานอเนกประสงค์ได้หลายๆอย่างสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ข้างล่างได้นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ